ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์กฤษณาเกตมากค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับประเด็นนี้นะคะ เป็นประเด็นที่ 19 การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพค่ะ ความสอดคล้องกับประเด็นที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ประเด็นนี้จะเกี่ยวกับมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในมาตรฐานที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 5 การติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ประเด็นการพิจารณา การจัดระบบติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาภารกิจหลัก 4 ด้าน และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติค่ะ สำหรับประเด็นนี้นะคะ เรามีการติดตามประเมินผลกันมาอย่างต่อเนื่องในทุกปีนะคะ และในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ก็มีผลการประเมินอยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยมจำนวนหลายเขตเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเกณฑ์การประเมินกันนะคะ ในส่วนนี้ดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่าง เกณฑ์การประเมินในระดับคุณภาพที่ 5 หรือระดับดีเยี่ยมนะคะ ในส่วนของคำอธิบายระดับคุณภาพ ก็จะมี 4 ข้อด้วยกันเหมือนกับปีที่ผ่านมานะคะ ข้อที่ 1 มีการจัดทำแผนการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลัก 4 ด้าน คือด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารทั่วไป และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง คำว่าอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนะคะ ก็หมายถึงการดำเนินงานตามลำดับขั้นตอน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ก็ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีการดำเนินการติดต่อกันนะคะ จนเกิดผลพัฒนาขึ้นในครั้งต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 มีการส่งเสริมให้คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา และคณะกรรมการในรูปแบบอื่น เป็นนกลไกในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย ข้อ 3 มีการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลัก 4 ด้านข้างต้นนะคะ รวมไปถึงการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้อ 4 มีการสรุปและรายงานผลการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลัก 4 ด้าน รวมถึงมีการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ และการนำผลไปใช้พัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับระดับคุณภาพที่ 4 3 2 1 ก็จะมีความลดหลั่นกันไปตามลำดับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากแบบติดตามประเมินผลปี 67 ค่ะ ค่ะสำหรับสไลด์ถัดไปนะคะ จะเป็นผลการดำเนินงานวิธีการดำเนินงานค่ะ ข้อ 1 ใหญ่จะประกอบไปด้วย 4 ข้อย่อยที่มีความสอดคล้องกันกับคำอธิบายระดับคุณภาพของแต่ละระดับนะคะ ข้อ 1 วิธีการดำเนินงานผลการดำเนินงาน ในส่วนนี้ท่านสามารถอธิบายแบบบูรณาการในภาพรวม หรือแยกเป็นรายด้านทั้ง 4 ด้านก็ได้ค่ะ ข้อ 1.1 การจัดทำแผนการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลัก 4 ด้าน และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ในส่วนนี้ให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อธิบายวิธีการดำเนินงานและผลการดำเนินงานมาพอสังเขปค่ะ สำหรับในข้อที่ 1.1 จะมีการ พิจารณาเอกสารหลักฐานที่ต้องนำส่งในระบบก็จะมีในส่วนของแผนการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 และ 2567 ค่ะ ที่ต้องใช้ 2 ปีงบประมาณเพราะว่าในส่วนนี้เราจะเอามาตอบระดับคุณภาพนะคะ ที่มีการนิยามไว้ว่าอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องค่ะ จึงจำเป็นต้องดูใน 2 ปีงบประมาณค่ะ ข้อ 1.2 การส่งเสริมให้คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา และคณะกรรมการในรูปแบบอื่น เป็นนกลไกในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย ในส่วนนี้ก็ต้องให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้อธิบายวิธีการดำเนินงานผลการดำเนินงานมาพอสังเขปเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนนี้คณะกรรมการในรูปแบบอื่น ก็หมายถึงคณะบุคคลอื่น ที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา ทั้ง 4 ด้านนะคะ รวมไปถึงการนำนโยบายสู่การปฏิบัติด้วยค่ะ สำหรับข้อที่ 1.2 เราจะมีเอกสารหลักฐานที่จะมาประกอบ การพิจารณาในการให้ ประกอบเกณฑ์การประเมินนะคะ ก็จะมีรายงานการประชุมที่เกี่ยวข้องกับการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาภารกิจหลัก 4 ด้าน และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติค่ะ ข้อ 1.3 การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลัก 4 ด้าน และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ข้อ 1.4 การสรุปและรายงานผลการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลัก 4 ด้าน และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ รวมถึงต้องมีการนำผลไปใช้พัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ทั้ง2ข้อนี้ก็จะเหมือนกับข้อ 1.1 และ 1.2 ก็คือให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้อธิบายวิธีการดำเนินงานและผลการดำเนินงานมาพอสังเขปค่ะ สำหรับเอกสารหลักฐานนะคะ ที่เราจะนำมาพิจารณาใน 2 ข้อย่อยนี้นะคะ ก็จะเป็นรายงานผลการติดตาม ตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาภารกิจหลัก 4 ด้าน และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ รวมถึงการนำผลไปใช้พัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายของการจัดการศึกษานะคะ ในส่วนนี้เราจะใช้ใน 2 ปีงบประมาณนั่นก็คือ ปีงบประมาณ 66 และ 67 ค่ะ สำหรับรายงานผลการติดตามนี้นะคะ อยากจะให้เป็นในรูปแบบของเล่มรายงานค่ะ เพราะว่าเล่มรายงานก็จะสามารถนำไปเป็นข้อมูลสารสนเทศ ที่ท่านสามารถนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของท่านได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะต้องรับผิดชอบหรือว่า ดูแลในประเด็นนี้นะคะ แล้วก็มีเอกสารหลักฐานอื่นๆนะคะ ถ้ามีท่านก็สามารถแนบมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่2ค่ะ เป็นปัญหาอุปสรรคค่ะ แล้วก็ข้อที่3ก็เป็นข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนานะคะ ในส่วนนี้หากท่านมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ท่านก็สามารถที่จะอธิบายมาได้เป็นรายข้อเลยค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาท่านก็ สามารถที่จะสะท้อน ข้อเสนอแนะมายังสพฐ.ได้นะคะ เพื่อนำมาเป็น ข้อที่จะมาวางแผนในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นที่ 19 ดิฉันก็มีข้อมูลที่จะชี้แจงสร้างความเข้าใจแก่ทุกท่านเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ